ครับ
ร้อนนะคะ
ผมว่าต้องห่วง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันจะเป็นพลาสติกแต่มันเป็น สำหรับต้มยำตีนไก่
ปื๊ดเฮ็ดต้มยำบ่เท่ามื้อ
เขาว่าซุปเปอร์ว่าเขาว่า
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ ป๊าดแต่เสียบเลย เปื่อยเอเลี่ยอยู่อันเท่า
ใส่หอมแดง
สดหอนๆเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อือหือ เออ
หอมแดง
หอมแดงลงไปนะคะ
พริก
ใส่ลงไปเลยเป็นตาแซ่บแท้สดหอนๆบาดมือ อือหือ แซ่บๆเหมือนเดิมมันบ่น้องดา
ต้มยำตีนไก่ซุปเปอร์
เออโอ้ยเปื่อยดีแท้เท่า
เปื่อยนะต้ม3 ชั่วโมง
โอ้โห
ต้ม3 ชั่วโมงที่แล้ว
ย่างโดนเลย
รสชาติ
ปรุงรสชาติลงไปเลยค่ะ อือหือ
ซอสเกาหลี ซอสเกาหลีอันนี้ซอสญี่ปุ่น
โอ้โห ซอส
ปลาแดก
ซอสเกาหลี
ขาดไม่ได้ก็มีปลาแดกอยู่แล้ว
เออ
ว่าจะอย่าใส่หลายเด้อเข้มเด้อ
ใส่หลายเข้ม <laughs> ซอสญี่ปุ่นประจำครัว
คนญี่ปุ่นอิหร่าน
อือหือ
อันนี้มันที่ออกคล้ายๆน้ำใสเล็กน้อย
แบบละลายในปากเลยค่ะ
ยำไปกลืน
อือหือ
ตั้งแนวขวดมือนี่
ใส่ลงไปเลยค่ะต้องเด็ดลูกต้องเด็ด
ใส่หลาย
มันสิส้ม
หลายอย่าง อือหือ
คือ
ชุบ
ชั่ว
แล้วประกรูด
ใบมะกรูดตามลงไป
หอม
หอมบ่ลูก หอม
ประกรูดเลย
หอมอยากลาบงัวเนาะ
ต้มเปื่อย
ต้มไปเปื่อย อือหือ
เป็นน้ำ
ใส่มะนาว สดๆจากลูกเลยนะคะ ใส่ลงไป อือหือ
แซ่บมันลูกไป
แบบละลายในปากเลยตัวนี้แบบเจเลย
เพราะว่าตีนไก่เขาต้มมันเรียบร้อยแล้ว
<laughs> พร้อมเสิร์ฟ โอ้ยไปโต๊ะที่ห้าได้หนึ่งหลัง
แม่
ไปโต๊ะที่ห้าค่ะ
คิดว่า
เขาไม่ใช่เหรอ
ขาด
ขาดยังค่ะ
ขาดปลาแดก
ขาดปลาแดกนะคะ
ใส่ปลาแดกจักหน่อยบ่ใส่บ่ได้เด้อ
เออ
ตาเชฟกระทะฮ้างครับต้มเองได้ไหมเด้อพี่น้องบ่มีบ่ได้ติดยี่ห้อดอกต้มเอง
เออ อือหือเป็นแซ่บค่ะ ป้า เตรียมถ้วยรอเลยบัดเฮา
แล้วก็เผาใส่
เด็ดเอาเลย
นี่อย่างในใส่ลงไปรวดเพราะว่ามันหอม
อันใดอันใดแนวใดสิกินได้
น่ากินได้
แนวใดกินได้กรองลงไปใส่ลงไป
ว่ามีตายตัวดอกสูตรอาหาร
มันเต็มกระทะอาญะ
ตายเป็นบ้าน มีไงหนึ่งว่าบ้านกับบ้านโพด
เออ
แต่จะโซ่กับพวกหลายพวกนี้เจ็บ ว่า ไม่ได้โซ่กับพวกเขาสี่แหละ
เอาเถอะซิมค่ะ
อืม อืม อืม
แถวหลัง
ผ่าน
แถวหลังก็รอรุ่นเลย
ลงไปพุ่นละแถวบ้านไผ่เมืองคน
โอ้โห ไปหอมไผ่